สวัสดีครับนี่คือ เครื่องวัดอุณหภูมิและจับเวลาเพื่อป้องกันความเสียหาย จากการถอดรื้อที่ใช้ความร้อนจุดนี้คือบอร์ดนี้สามารถรับอุณหภูมิได้เวลากับอุณหภูมินะครับ นะครับ สังเกตว่าบอร์ดจะบวมนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใช้ความร้อนนี่ผมเป่าไปตรงนี้นะเมื่อกี้ เห็นไหมครับอันนี้ก็จะเสียหายได้ ต่อไปจะเป็นการตั้งค่าอุณหภูมิเพื่อให้อุณหภูมิตัดเมื่อถึงอุณหภูมิที่ต้องการ ครับในส่วนนี้เราก็ต้องโปรแกรมตัวนี้ เป็นโปรแกรมที่หนึ่งคือ temp ก็คือ ปรับ temp แล้วก็ตัดตามอุณหภูมิที่เราตั้งเอาไว้ ร้อย แปดสิบห้าองศา แล้วก็ลอง ซึ่งเป็นตัวนี้ก็จะเป็นพวก ซี พี ยู เรียกว่าตัววัดอุณหภูมิซึ่งเป็น สามารถทนความร้อนได้จนถึงตามสเปคก็คือ แปดร้อยองศา แล้วก็มาสัมผัส แล้วสังเกตอุณหภูมิไปด้วย อ๋อนี้จะจะมีเสียงเตือนนะครับ นะครับมันจะเตือน เตือนก็คือมันจะถึง น้อยกว่า ห้าสิบองศา สมมติเราตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ มันตอนนี้ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดมันก็จะเตือน ว่า ความร้อนได้ถึงค่าที่เราตั้งเอาไว้แล้ว พอจนยาเราก็จะตัดนะครับ ถ้ายัง ถ้าตัวนี้ยังยังยกไม่ได้ยังถอดไม่ได้ก็ให้เราไปปรับอุณหภูมิใหม่ เกณฑ์นี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้ว อุณหภูมิก็ สองร้อยองศาเมื่อกี้ตั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดมันก็เลยตัดก่อน ตอนนี้สองร้อยองศา มันก็สามารถยกได้ ตรงนี้นะครับ ก็แสดงว่าตัวนี้สามารถจะป้องกัน ตัดต่ออุณหภูมิให้ไม่ให้สูงเกินเพื่อไม่ป้องกันไม่ให้บอร์ดเสียหายได้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปจะเป็น พี สอง นะครับก็คือ จับเวลาตามที่กำหนดเมื่อถึงเวลาปั๊บก็จะตัดการทำงานของตัวความร้อน ตรงนี้ ตั้งเป็น พี สอง ก็คือ time แล้ว ก็คือปุ่มนี้ก็คือปุ่มปรับ เวลา ปรับได้เลย ขอตั้งสักหนึ่งนาทีเพื่อจะเห็นผลการ ใช้งานจริงๆนะ ตรงนี้ก็คือว่าเมื่อถึงเวลาหนึ่งนาทีก็จะตัดความร้อนออก แต่ว่าก่อนหน้านั้นเมื่อเวลาประมาณสัก สี่สิบวินาทีก็จะมีเสียงเตือนก่อน พอเสียงเตือนปั๊บก็จะมีเสียงเตือนยาวอีกทีหนึ่งว่าใกล้หมดเวลาแล้วแล้วก็จะตัดไปทันทีเมื่อถึงหนึ่งนาที ทีนี้มาทดสอบให้ดู หนึ่งก็ต้องกดปุ่มนี้ก่อน รู้ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่แต่ว่าเราเรา บางทีเราก็ต้อง อยากรู้เวลาว่า เราจะทำการรื้อตัวนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ หรือเวลาที่เรา กำหนดไว้ว่าควรไม่เกินห้านาทีไม่เกินหนึ่งนาทีมันก็จะตัดนะ ตรงนี้สี่สิบวินาทีก็จะเริ่มตัดแล้วนะเพราะว่าผมตั้งไว้ที่หนึ่งนาที จากนั้นเมื่อถึง เราก็ยังทำงานไปได้อยู่ เมื่อถึงหนึ่งนาทีปั๊บ ก็จะตัดทันทีนะครับ ก็จะต่อใหม่ โอเคอันนี้คือสิ้นสุดการทำงานของการจับเวลา ต่อไปเป็นฟังก์ชันที่สามหรือว่าโปรแกรมสาม โปรแกรมสามก็คือว่า <coughs> เราทั้งจับเวลาแล้วก็ตั้งอุณหภูมิ ถ้าตรงไหนถึงก่อนตรงนั้นก็จะตัดการทำงานของความร้อน สมมติว่าเราตั้งไว้ที่สองนาทีแล้วก็อุณหภูมิไว้ที่สองร้อย เราทำการ เป่าความร้อนลงบนตัวนี้ แล้วก็ ความร้อน ในขณะนั้น ยังไม่สามารถที่จะรื้อตัวนี้ได้แต่ว่าเวลาใกล้จะถึงแล้ว มันก็จะตัดตามเวลาแต่ว่า ขณะเดียวกันถ้าเกิดความร้อนถึง บริเวณนี้แล้วแต่ว่าเวลายังไม่ถึงมันก็ตัดตัดที่ความร้อนก่อนทำให้เราสามารถจะเลือก ตัดความร้อน ทั้งอุณหภูมิแล้วก็เวลาได้ ในในในโปรแกรมเดียวกัน นะครับทำให้เรา ป้องกันแบบ สองต่อเลย ครับ เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูนี่ตั้งไว้ที่หนึ่งนาที ครับ ตั้งเพื่อทดสอบนะ สักร้อยห้าสิบเจ็ดนะ ทีนี้ก็ลอง รัน นี่เวลาเดินแล้วนะครับ แล้วก็ ทีนี้ก็อุณหภูมิ ไปดูที่หน้าปัดนะผมก็จ่อลงบนตัวชิ้นงานนะ นี่ถึงเวลาถึงก่อนนะ แต่ว่าอุณหภูมิใกล้จะถึงแล้วเหมือนกัน เอาอุณหภูมิถึงก่อนตรงนี้ นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม กับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ก็คือถ้าอุณหภูมิมากกว่าก็จะตัด เห็นว่าตัวนี้ก็ยังจับเวลาไว้ที่ สี่สิบเก้า วินาที แต่ว่ามันก็ยังไม่ตัดเพราะว่าเราตั้งแบบทั้งตัดทั้งอุณหภูมิแล้วก็เวลา เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะป้องกันได้ ทั้งอุณหภูมิแล้วก็เวลาในตัวเดียว